สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะก็เรายังอยู่กับหมวดเพลงฟังเอามันอย่างอื่นช่างมันนะครับโดยที่เพลงในวันนี้ของเรานะครับก็จะมาจากอนิเมะฮีโร่สุด mass อย่างเรื่อง One Punch Man นั่นเอง โดยเพลงในวันนี้นะครับก็จะยังอยู่กับเพลงเปิดอยู่เช่นเคย และเพลงเปิดในครั้งนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตอ่านจริงๆ เนื่องจากว่าเพลงเนี่ย ค่อนข้างยาวมากเลยนะครับซึ่งชื่อเพลงของเขานะครับมีชื่อว่า The Hero Okoreru Kobushi ni Hi wo Tsukero นะครับโดยวง Jam Project ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่ เนื่องจากว่ามันเป็น เพลงประกอบอนิเมะแนวต่อสู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงมันก็จะมีความมันความสนุกของมันอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง บวกกับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับไปดูพร้อมกับตัว OP ของ One Punch Man เนี่ยก็จะยิ่ง เห็นความยิ่งใหญ่ความมี Impact นะครับ ต้องยอมรับว่าภาพเนี่ย มันดึงทั้งตัวเพลงทั้งตัวภาพเนี่ยให้ไปด้วยกันได้แบบว่าดูยิ่งใหญ่ขึ้นมามากเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมขอพูดถึงเลยก็คือในเรื่องของวง Jam Project นะครับต้องบอกว่าเป็นวงที่ผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าวง Jam Project เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะร้องให้กับทางตัวของ แนวโทคุซัตสึนะครับก็คือแนวคนแสดงแล้วก็แนวเมชะที่เป็นแนวหุ่นยนต์ซึ่ง2แนวนี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ดูสักเท่าไหร่นะครับทำให้วง Jam Project เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดูแล้วคุ้นสำหรับผมสักเท่าไหร่แล้วก็อาจจะหลายๆคนที่ไม่ดูแนวโทคุซัตสึแล้วก็ไม่ดูแนว เมชะเหมือนผมนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเพลง The Hero ผมขอเรียกย่อแล้วกันนะครับคิดว่า search คำว่า The Hero แล้วก็พิมพ์ Jam Project ก็น่าจะขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ขอฝากอนิเมะเรื่อง One Punch Man ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้มีทั้งหมด3ภาคนะครับก็ ลุ้นในภาคที่4มาสักทีนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะในวันนี้ครั้งต่อไปเนี่ยผมจะมาแนะนำเพลงอนิเมะเพลงอะไรจากเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ